ทีนี้มันมีอีกอย่างก็คือผู้ปฏิบัติไปเนี่ย นอกจากว่า จิตมันจะไปสร้างภาพ จับเอาภาพของสิ่งที่ตัวกำหนดแล้วบางที จิตของตัวเองเนี่ยเพราะมันมีไอ้ความรู้สึก ที่มันประทับใจของตัวเองอยู่หรือแม้แต่กวนใจของตัวเองอยู่ มันก็ไปเอาไอ้สัญญาภาพเก่าๆที่มีในใจมาปรุงแต่งขึ้นใหม่ ปรุงแต่งขึ้นมาที่นอกเหนือจากภาพของสิ่งที่ปฏิบัติ อันนี้ก็กลายเป็นนิมิตเหมือนกันแต่เป็นนิมิตที่ไม่พึงปรารถนา อันนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติไปเนี่ย พอเกิดนิมิตที่มันไม่ใช่นิมิตของอารมณ์กรรมฐาน ก็ถือว่า ให้ มีสติที่จะรู้ทันแล้วก็ หยุดมัน ไม่อยู่กับนิมิตนั้นให้รู้ทันนี่คือนิมิตเท่านั้นเองพอรู้ทันแล้วก็เราก็กลับมาสู่ ตัวนิมิตของกรรมฐาน อันนิมิตนั้นนิมิตนอกเรื่อง ซึ่งดีก็มีร้ายก็มีอย่างคนที่ปฏิบัติเจริญกรรมฐานไปจิตสงบไปหน่อยละ นี่ก็ตัวเองเคยมีประสบการณ์อะไร สิ่งที่ประทับใจความรู้สึกอะไรบางอย่างมันเด่นอยู่ในใจเนี่ยเวลาจิตมาเริ่มสงบ ไอ้อันนั้นมันก็จะได้โอกาส เหมือนกับว่ามันได้ช่อง ที่มันจะแสดงตัว เพราะว่าคนเราจิตเราชักเปิดโอกาสเนี่ยตอนเรื่องที่เราต้องพิจารณาต้องเกี่ยวข้องอะไรตอนอะไรตอนนั้นมันเยอะไอ้พวกนี้ไม่มีโอกาสทีนี้เรื่องบางอย่างที่เรามีความรู้สึก แรงหน่อยต่อมันหรือมันเด่นอยู่ในจิตใจ ทีนี้พอรอมันได้โอกาสจิตมันสงบลงหน่อยมันก็โผล่ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีมั่งไม่ดีบ้างบางทีก็ การปฏิบัติของเราเองนั่นแหละ เหมือนกับว่า ไปคล้ายเคียงหรือว่า ไปสะกิดสะดุดมัน แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา นี่ก็เรียกว่านิมิตเหมือนกัน นิมิตนี้ก็อาจจะทำให้ติดใจ นะบางคนก็ได้นิมิตเป็นสวรรค์ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยได้รับคำสอนบอกเล่าอ่ะสวรรค์มันสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้มีเทวบุตรเทพธิดาอะไรต่างๆอันเนี้ยพอได้โอกาสมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นภาพสวนสวรรค์เป็นอะไรเทพบุตรเทพธิดา สวยงาม ก็เพลิน บางทีก็นึกว่าโอ้นี่เราบรรลุอะไรเขาแล้วนะฮะเนี่ย นี่ก็ถือตัวที่ทำให้เหมือนกับหลอกตัวเอง นั่นถ้าก็ให้รู้ทันว่าเป็นนิมิต